โอกาสพิธีต่อไปนี้ก็จะเป็นพิธีเจิมธงและมอบธงประจำโรงเรียน ขอกราบธนาท่านพระครูปฎีกาไพบูลย์ได้เข้าถวาย ธงประจำโรงเรียนพ่อจะได้เมตตาสงเคราะห์ในการประกอบพิธีเจิมธงในโอกาสนี้ขอกราบธนาด้วยความเคารพครับ สำหรับธงประจำโรงเรียนนั้นก็จะถูกนำขึ้นประดิษฐานที่หอพักชายและก็หอพักหญิงของโรงเรียนพระสุธรรมยานเถรวิทยา ธงประจำโรงเรียนของโรงเรียนพระสุธรรมยานเถรวิทยานั้นมีสองสีด้วยกันก็คือสีน้ำเงินและก็สีเหลือง ซึ่งตรงกลางระหว่างธงประดิษฐานตราสัญลักษณ์ของท่านปู่พระอินทร์ แสดงถึงคุณธรรมเจ็ดประการของท่านปู่พระอินทร์ทำให้เราได้ทราบว่าโรงเรียนพระสุธรรมยานเถรวิทยานั้นดำเนินการเรียนการสอนทั้งธรรมะควบคู่กับวิชาการการศึกษาทางโลกด้วย
ต้องขอแสดงความยินดี กับนักเรียนม หก ทุกๆคนรุ่นที่สามสิบสาม ก็วันนี้ถือว่า เรานั้นได้ จบ จากโรงเรียนพระสุธรรมยานเถรวิทยานั้น เป็นที่เรียบร้อย การมาอยู่ที่โรงเรียนพระสุธรรมยานเถรวิทยานั้นก็อยู่ร่วมกัน มาหกปี ในหกปีนั้นเป็นหกปีที่ ถ้าเรา ย้อนนึกถึงวันที่เราเข้ามาทีแรก เป็นวันที่ เรา สามารถ สอบเข้าโรงเรียนพระพุทธธรรมยานเถระวิทยาได้ ด้วยความภาคภูมิใจของเรา ตั้งแต่วันแรก เพราะการเข้าโรงเรียนพระพุทธธรรมยานเถระวิทยานั้น เป็นกฎระเบียบของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานที่ท่านวางไว้ว่าเด็กนักเรียนที่เข้าณ โรงเรียนพระพุทธธรรมยานเถระวิทยานั้น ต้องสอบผ่านด้วยกันทุกคน สอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์แล้วก็ต้องสอบผ่านการฝึกมโนยิทธิ พระกรรมฐานที่หลวงพ่อท่านกำหนดไว้ จากวันแรกที่เราก้าวเข้ามาโรงเรียนพระพุทธธรรมยานเถระวิทยานั้น ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เราเข้ามาอยู่โรงเรียนพระพุทธธรรมยานเถระ เป็น นักเรียนประจำหอพัก ไม่ได้ไปกลับบ้านเหมือนโรงเรียนที่อื่น ก็ถือว่ามีความ ต้องอยู่กับโรงเรียน ทั้งวันทั้งคืนก็ว่าได้ กิจกรรมที่ทำนั้นก็ มีทั้ง กิจกรรมของโรงเรียนกิจกรรมของวัด แต่กิจกรรมที่ทำหลักก็คือ การทำวัดสวดมนต์ ตื่นเช้ามาก็ทำวัดสวดมนต์นั่งกรรมฐานตอนเย็นก็ ทำอย่างนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน ที่หลวงพ่อท่านอยากปลูกฝัง ให้ ลูกหลานของท่านทุกคนนั้น ได้รับ สิ่งเหล่านี้ เพื่อเป็นสิ่งที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า จากม หนึ่งถึงม หกนี้ก็ได้รับรู้ ได้เรียนรู้จากโรงเรียนหลายๆอย่างในหลายเรื่อง ทั้งด้านธรรมะทั้งด้านการศึกษาด้านการอาชีพต่างๆ ที่พระอาจารย์ไพบูลย์ท่านและคณะพระอาจารย์โรงเรียนพระพุทธธรรมยานเถระวิทยานั้น ได้อบรมสั่งสอนแล้วก็ให้เราปฏิบัติเอง ด้วยตัวเอง เพื่อ เราสามารถที่จะ ไปดำรงชีวิต ในภายภาคหน้าได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ สำหรับพวกเราทุกคน การที่เรามาอยู่โรงเรียนพระพุทธธรรมยานเถระวิทยานั้น ก็ถือว่าไม่ใช่ว่า บังเอิญที่เราสอบเข้าได้ แต่เป็นส่วนหนึ่งที่หลวงพ่อท่านเคยบอกว่าเป็นลูกหลานของท่าน ท่านก็จะ ช่วยสงเคราะห์แล้วก็มีท่านปู่ท่านย่าที่ช่วยดูแล ลูกหลานของท่าน อีกช่วงหนึ่งที่ท่านรับลูกหลานของท่านเข้ามา เพราะฉะนั้น การมาอยู่โรงเรียนพระสุธรรมยานเถรวิทยานั้นก็มีทุกอย่าง มีทั้งด้านวิชาการ มีทั้งด้าน ธรรมะ มีทั้งด้านการกิจการของวัด ทำงานวัด ช่วยงานวัด หรือว่า ทำวิหารทาน สังฆทาน ธรรมทานต่างๆนั้น อยากจะขอฝากความดีนี้ไว้ กับพวกเราทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจคณะอาจารย์และคณะนักเรียนทุกท่านทุกคน ที่ผ่านมานั้น ได้ช่วยงานวัดอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ มีจิตอาสาช่วยงานวัดช่วยงานทุกๆอย่างของวัดท่าซุง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปลูกฝังให้เรานั้นเป็นผู้เสียสละ เสียสละมีจิตอาสาช่วยงานพระพุทธศาสนาช่วยงานสังคม ที่ ที่ทางวัดที่ทางโรงเรียนได้ปฏิบัติตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อมา ก็สิ่งปลูกฝังเหล่านี้อยากให้พวกเรานั้น รับแล้วก็นำไปใช้ แม้เราจะจบจากโรงเรียนพระสุธรรมยานเถรวิทยา ในวันนี้ก็ตาม วันนี้ก็ถือว่าเรานั้น ด้วยความภาคภูมิใจ ของเราทุกคน ที่เรานั้นผ่าน โรงเรียนพระสุธรรมยานเถรวิทยา เพื่อไปต่อมหาลัยต่อไป เพราะฉะนั้นการจะประสบความสำเร็จได้นั้น ในภาควิชาการก็ส่วนหนึ่ง ในภาคคุณธรรมจริยธรรมความดีงาม ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่ต้องควบคู่กันไป ไม่ใช่เฉพาะภาควิชาการอย่างเดียว เราเอาวิชาการอย่างเดียวแต่คุณธรรมจริยธรรม ไม่มีเลย อย่างนี้ก็อยู่กับสังคมยาก เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่ โรงเรียนพระสุธรรมยานเถรวิทยามอบให้นั้น มีทั้ง คุณธรรมจริยธรรมแล้วก็วิชาการ ที่ให้พวกเรานั้น ครบทุกอย่าง ก็ขอฝากพวกเราทุกคน วันนี้ ถือว่าเรามี ภูมิคุ้มกัน ในด้านวิชาการก็ดีหรือว่าในด้านธรรมะหรือว่า จริยธรรมความดีงามที่ได้รับจาก คณะอาจารย์คณะ พระวัดท่าซุงไปคณะพระก็ดี อยากให้เราจดจำความดีนี้ไว้ติดตัวเราไป ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ใดก็ตาม สิ่งเหล่านี้จะเป็นภูมิคุ้มกัน ให้แก่เราประสบความสำเร็จในชีวิต อย่างแน่นอนแล้วก็ สมปรารถนาเราทุกอย่าง เพราะฉะนั้นความดีอย่างนี้ก็ฝากพวกเราทุกคน ที่จะ ต้อง ไปต่อมหาลัยในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็ การไปเข้ามหาลัยนั้นก็เราก็ต้องพึ่งตัวเอง ต้องใช้ความสามารถของตัวเองต่อจากนี้ไป คงจะไม่มีคณะครูคณะอาจารย์คณะพระสงฆ์ ที่จะช่วยดูแลเกื้อหนุนเราอย่างที่เราอยู่โรงเรียนพระพุทธธรรมยานเถระวิทยา เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่จะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเราก็คือความดี ที่เราได้จากโรงเรียนพระพุทธธรรมยานเถระวิทยาไป เพราะคำขวัญของหลวงพ่อไว้ที่ท่าน กล่าวไว้นั้นประพฤติตนเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ท่านมอบให้แก่ลูกหลานของท่าน เพราะฉะนั้น ก็ฝากพวกเราทุกคน วิชาการนั้นเราก็ถือว่าเราก็ เก่งพอตัว แต่คุณธรรมความดี คุณธรรมจริยธรรมจิตอาสา รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตอบแทนคุณพ่อแม่ ท่านผู้มีคุณ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องควบคู่ กับในชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นก็ขอฝากพวกเราทุกคน ว่าเราจะประสบความสำเร็จต่อไปในภายภาคหน้าได้ ก็ขอให้สิ่งเหล่านี้อยู่คู่กับเรานั้นตลอดไป ตลอดไป รู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณ รู้จัก มีจิตโอบอ้อมอารีจิตอาสาช่วยเหลืองาน สังคมช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆไม่ว่าเราไปอยู่สถานที่ใดก็ตาม ถ้าเราทำแบบนี้เป็นประจำ จะเป็นที่รัก ของคณะ อาจารย์ก็ดีคณะเพื่อนก็ดี จะเป็นที่รักเป็นที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นก็ขอฝากความดีนี้ไปด้วยแก่ ทุกท่านทุกคนที่จะต้อง ไปต่อมหาลัยในอีกไม่กี่วันในภายภาคหน้าก็ ขอ ให้การไปต่อมหาลัยของเราทุกคนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิต เพื่อ เราจะต้องดูแลพ่อแม่ ดูแลท่านผู้มีพระคุณ แล้วก็ดูเป็นคนดีของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ช่วยเหลืองาน ศาสนาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปลูกฝังเรามา ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เราอยู่ม หนึ่งจนถึงม หก จนวันนี้ก็ถือว่าเราอยู่ด้วยกันหกปี ก็ต้อง ขอบใจ นักเรียนทุกคน ที่ช่วยงานวัด ช่วยงานด้วยต่ำเต็มกำลังต่ำเต็มความสามารถ ขอให้สิ่งเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งที่เกื้อกูล กับพวกเราทุกคนขอให้ประสบความสำเร็จในภายภาคหน้า ในท้ายที่สุดนี้นั้นก็ขอฝากความดีนี้ไว้แก่ทุกนักเรียนทุกคนแล้วก็ขอบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน และทุกพระองค์จนถึงองค์ปัจจุบันพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระองค์พระธรรมและพระยะสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ปงทุกๆชั้นเทวดาทุกชั้นห่วงมีท่านปู่ท่านย่าท่านแม่สีท่านท้าวมหารัตทั้งสี่ ท่านอินทกะและบริวารและครูบาอาจารย์มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ปาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อพระราชนาโกศลและอดีตเจ้าวาดของวัดท่าซุงทุกท่านทุกคน ขอได้โปรดคุ้มครองปกป้องรักษา ให้ ทุกท่านทุกคนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้ไปต่อในมหาลัยก็ขอให้ ไปต่อได้อย่าง ราบรื่นแล้วก็จบมหาลัย อย่างมีเกียรติมีภาคภูมิ ในการที่เราจบจากโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระวิทยา เป็นการเทิดทูนครูบาอาจารย์ ของเราด้วยเพราะฉะนั้นขอให้ท่านคุ้มครองปกป้องรักษาให้พวกเรานั้นสำเร็จ ในทุกๆเรื่องในทุกอย่างไม่ว่าการศึกษาการเล่าเรียนหรือประสบสำเร็จความสำเร็จในชีวิตในภายภาคหน้า ก็ขอให้มีแต่ความสุขมีความเจริญมีความคล่องตัว หากปรารถนาสิ่งใดก็สมปรารถนาดังใจปรารถนาทุกๆประการ ตามที่เราปรารถนาทุกๆท่านทุกๆคนด้วยเทอญ
อยู่กันมาหกปีเนาะ ก็ นักเรียนก็คงเราเราอยู่ร่วมกันนะเป็นธรรมชาตินะ จะต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง นักเรียนยังเป็นเด็กๆอยู่ก็มีการผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าครูบาอาจารย์เนี่ยก็เหมือนพ่อแม่ ก็ไม่ได้มาถือโทษอะไรเราหรอก ก็ เรามาขอขมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ถึงครูบาอาจารย์จะไม่ได้ถือโทษก็ตาม แต่ตรงเนี้ยมันก็จะได้ปลดเปลื้องจิตเรา เราจะได้ไม่มีอะไรค้างคากัน อะไรที่เคยทำผิดทำพลาด ก็ขอฝากไว้ที่โรงเรียน เก็บเอาไว้ที่โรงเรียนอย่าติดตัวไป เราก้าวออกจากโรงเรียนแล้วเนี่ยเอาสิ่งดีๆออกไป อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ที่นี่เนาะ เอาสิ่งดีๆไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ชีวิตมหาวิทยาลัยเนี่ย เรายังต้องต่อสู้อีกเยอะ ยังจะต้องผจญกับอุปสรรคต่างๆทั้งการใช้ชีวิตการเรียนทั้งเพื่อนฝูง เราจะต้องไปฝึกฝนไปหล่อหลอมอีก หลายกระบวน รุ่นก่อนๆเนี่ย ก็เคยมีทั้งประสบผลสำเร็จมากๆและที่ล้มเหลวบ้างก็มี ซึ่งครูบาอาจารย์เนี่ยไม่อยากให้มีหรอกเรื่องการล้มเหลวนะ ก็อยากให้พวกเราเนี่ย เจริญเติบโตประสบความสำเร็จในการเรียนและในชีวิตทุกๆด้าน มันมีข้อหนึ่งนะที่อยากจะฝากไว้ ในชีวิตการเรียน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามในโลกนี้นะ สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย ถ้าเรานึก ใคร่ครวญดูก่อนนะ ว่าสิ่งเนี้ย ถ้าแม่รู้แม่จะคิดยังไง ถ้าแม่รู้แล้วแม่สบายใจแม่แฮปปี้นะ ลุยเลย แต่ถ้าแม่รู้หรือหลวงพี่รู้หรือครูบาอาจารย์รู้ แล้วรู้สึกกังวล เราอย่าทำ ถ้าเราเตือนตัวเองแบบนี้ได้นะอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้เราประสบความสำเร็จทั้งหมด ก็ฝากเป็นข้อคิดนิดหนึ่ง แล้วที่เรียนกันมาหกปีเนี่ยเหน็ดเหนื่อยฝ่าดงไม้เรียวกันมา ไปเข้ามหาวิทยาลัยอีกสี่ปี ก็เพื่อจะไปทำงาน ทำงานประกอบอาชีพ หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว มาดูแลพ่อแม่ มาสร้างฐานะสร้างอนาคตของเราสร้างครอบครัวเราในวันข้างหน้า ตรงนี้ก็อยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่ง หลวงพ่อเราสร้างวัดมาใหญ่โตเนี่ย ท่านไม่ได้ต้องการให้ใหญ่โตเพื่อจะไปโอ้อวดอะไร ต้องการสร้างมาเพื่อให้เราอยู่สุขสบาย เงินทองที่เอามาสร้างเนี่ยเป็นเงินญาติโยม เป็นเงินพวกเราด้วยเราก็ร่วมบุญกันมา เงินเหล่านี้ มาจากญาติโยมที่ ปฏิบัติตามคำสอนหลวงพ่อนะ พระเราเนี่ยไม่ได้มีอาชีพ วัดที่สร้างมาใหญ่โตเนี่ย เป็นเพราะว่าญาติโยมมีศรัทธา เหตุที่ศรัทธาก็เพราะว่า ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อสอนแล้วบังเกิดผล หลวงพ่อสอนก็ไม่มาก ก็อาจจะมากแหละแต่ว่าเราก็กระชับกระชับมา อยู่ที่มโนมยิทธิ ที่ตอนสอบเข้ามหนึ่งเราต้องฝึกกันนี่แหละ มันต้องฝึกมโนมยิทธิ ต้องสอบสัมภาษณ์ต้องสอบข้อเขียนใช่ไหมอันนั้นเป็นด่านขั้นต้นเลย นั้นพอมาอยู่เนี่ย หลายๆคนอาจจะลืมเลือนไปบ้างไม่เป็นไร พอไปอยู่ข้างนอกแล้วอยู่นอก ชายคารั้ววัดละ เราพยายามทบทวนไว้ มโนมยิทธิกับคาถาเงินล้าน ที่หลวงพ่อให้ไว้นะ พยายามฝึกซ้อมไว้ วัดที่ใหญ่โตทุกวันเนี่ยก็มาจากญาติโยมเนี่ยทำตรงนี้แล้วบังเกิดผล บังเกิดผลก็นำมาตอบแทนนำมาถวายหลวงพ่อเพราะเห็นหลวงพ่อเป็นเนื้อนาบุญ เพราะเห็น ผลจากการปฏิบัติตามคำสอน คำสอนหลวงพ่อเนี่ยช่วยสงเคราะห์ทั้งทางโลกและทางธรรม ทางโลกคือการทำมาหากินมีฐานะคล่องตัวต่างๆ ทางธรรม ก็จะฝากเอาไว้ด้วย หลวงพ่อสอนเอาไว้มากก็จริงแต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาเยอะ ในในวันหน้าที่เราต้องเรียนหนังสือด้วยต้องทำมาหากินด้วย ก็เอาสั้นๆง่ายๆคือ ฝึกซ้อมตายไว้ทุกวัน ก่อนจะนอนเนี่ยก่อนจะหลับ ก็ให้คิดเลยเนี่ยที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันเนี่ย ร่ำเรียนทำการทำงานต่างๆแล้วแต่ สุดท้ายนะถ้าเราตายเมื่อไหร่มันเป็นของโลกหมดเลย มันเป็นของคนอื่นหมดเลย สิ่งที่เราจะติดตัวไปได้คือบุญกับบาป บุญที่เรานั่งสมาธิกันทุกวันนี้แหละ ที่จะติดตัวเกื้อหนุนเราไป งั้นหลวงพ่อสอนกรรมฐานสอนธรรมะเยอะมากก็เพื่อจะมุ่งให้เราเนี่ย ไม่มาเกิดอีก ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมาเข้าโรงเรียนแบบนี้ เพราะเราเข้ามาไม่รู้กี่ชาติแล้วใช่ไหมเราเรียนหนังสือกันมาเยอะแยะมากแล้วล่ะ แต่ถ้ายังต้องมาเกิดอีกมันก็ต้องมาวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ ต้องมาเรียนหนังสือต้องมาทำงาน ต้องมามีครอบครัวสุดท้ายก็ต้องตายอีก ฉะนั้นหลวงพ่อถึงให้ซ้อมตายทุกวัน ก่อนนอนกับตื่นใหม่ๆนะก่อนนอนก็นึกนะถ้ามันจะตายเราจะไปไหนมันตายแน่ละชาติเนี่ย ตายแล้วไปนิพพานหลวงพ่อต้องการอย่างนั้น เราเป็นลูกหลวงพ่อเราก็ปฏิบัติตามหลวงพ่อ ตื่นมาใหม่ๆก็คิดว่าเอารอดตายมาแล้วคืนนี้ วันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะตายก็ได้ ขับรถออกไปข้างนอกไปเรียนหนังสืออาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ไม่แน่ เพราะฉะนั้นตื่นมาใหม่ๆก็กำหนดจิตอีกทีหนึ่ง ถ้ามันจะตายวันเนี้ยขอไปพระนิพพาน ก็ซ้อมไว้อย่างเงี้ยทุกวัน เพราะสุดท้ายแล้ว ต่อให้มันยังไม่ตายนะ ในช่วงเรียนช่วงทำงานทำมาหากินสุดท้ายไปแก่เฒ่ามันก็ต้องตาย งั้นเราซ้อมไว้ก่อน ที่ทำมาหากิน เรียนดีๆมีอาชีพดีๆก็เพื่อ เรามีรายได้ดีทำมาหากินคล่องแต่สุดท้ายแล้วตายหมด งั้นเราจับคำสอนหลวงพ่อตรงนี้ไว้นะ เนี่ยสามส่วนคือ จะทำอะไรคิดถึงความรู้สึกพ่อแม่ อย่างแรกเลยนะ อย่างที่สอง ภาวนาคาถาเงินล้าน อย่าทิ้ง ถ้าเราไม่ทิ้งหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่ทิ้งเรา อย่างที่สามมโนมยิทธิ ซ้อมทุกวันซ้อมตายทุกวัน กำหนดจิตไปพระนิพพาน เนี่ยฝากเอาไว้ตรงนี้เนาะ ก็ขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในการเรียน ในหน้าที่การงานในชีวิตตลอดชีวิตทุกๆคน แล้วเมื่อสิ้นอายุไขก็ขอให้ ได้เข้าพระนิพพานตามความปรารถนาของหลวงพ่อทุกๆคนเนาะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ
กราบ